เอาบ่ได้เรียนโดนแล้วเด้
อืม
เล่านะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเอานั่ง
อันนั้นตัว นั่ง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 
ป้าดปันดาราเนาะ
อืม
ปันดาราเนาะ
เป็นจังไดบ่เห็นกันหลายมื้อ
เจ้าหายหน้าหายดังไปจังใด
หายหน้าหายดัง
อืม
เออ
เอาเลขอันลงท้ายคืองามตัวนี้ เอา
งามตัว67
ตัวใดงาม67น่ะบ่
งามเนาะ เอาเก็บงามปะ
งาม
ไม่เจ้าของมักเอาซื่อๆ
เจ้าเล่นแล้วบ่เจ้า
เอาแต่ทอเว้านั่นล่ะ
บ่
แม่นอันมื้อนี้โทรหาหลวงปู่เฮาเนาะ
ครับ
หลวงปู่เฮาก็เลยบอกว่า
อืม
อันคือให้ปู่หันตาไว้แล้วว่าระหว่างสิแหม่
เอาบ่
แม่น
เอา ปู
แล้วปู่ใหญ่เฮาว่าให้ปู่แล้วว่าจั่งซี้
ปูให้ปูแล้วดิ
โอ้กระโตปูบอกนั่นละให้แล้วก็ได้ก็ไหม
นั่นล่ะ
แจ้งไปบัดนี้
นั่นล่ะแล้วว่า
อืม
บัดแล้วว่าให้ปู่ไว้แล้วดิว่าซั่นบัดนี้อัน บัดนี้บัดสิเศร้าเว้าน่ะกะเว้ากับปู่แล้วเฮาก็ออกมา
จ้า
อืม
บัดสิเศร้าเว้าปู่ก็เลยว่า น้ำมันเป็นจังไดเจาะแล้วไปว่าซั่นเลยว่าเจาะแล้วเจ้าค่ะปู่
อืม
มันอัน เลิกจักเม็ดว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าเลิก37เมตรเจ้าค่ะปู่
อืม
อันบาดนี้ลงไปอีก3เมตรเป็น40เมตรนี่มันฮอดน้ำเออนั่นละมองมันแล้วว่าแต่ซ้ำนี่
เออ
อืม
ว่าซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เราก็บ่ได้เว้าหยังอีกบัดนี้เราก็ร้องเพลงให้ฟังว่าอันปู่สิแม่นอารมณ์ดีเพิ่นก็เลยว่าตั้งแต่กี้ปู่เคยไปวปท7เพิ่นเลยร้องให้ฟังหน่อยๆเอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นสิว่าปู่เป็นบ้าว่าซั่นโอ้ยบ่ดอกอันร้องให้ลูกให้หลานฟังแหน่
อืม
ร้องเพลงได้ล่ะ
เพิ่นร้องว่า ทุ่งนาบาเล่จังซี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
อืม
แล้วก็บ่ได้ร้องเป็นเลขเป็นหยังนะ
อืม
ปู่ก็เลยว่าลูกเต้าถ่ายอยู่ดิคือหน้าไหนแท้เลยเอาให้ปู่คำตาไว้แล้วเด้ล่ะว่าซั่น
อืม
อืม
เจาะน้ำน่ะอันน้ำเข้มมันจะออกมาคือน้ำบักพร้าวแม่นบ่มันก็แม่น
อืม
เราว่าคันมองเป็นดินเข้มน่ะเวลาเจาะน้ำลงไปแล้วมันจะเป็น กัดลิ้นคือน้ำบักพร้าวนี่ละว่า
อืม
มันก็แม่นอีหลี
บ่
แม่นละว่าปู่ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะซั่น
อืม
ก็แล้วปู่ย้ำให้ลูกให้เต้าแน่ลูกเต้าก็ถ่าดิปู่นั่นน่ะผู้ค้านั่น หนีบ่ทันเบิดเด้ปู่ก็เลยว่าเป็นหนี้หลายบุกหลายอยู่เจ้าค่ะก็เลยว่า
อืม
บัดเราเลยว่า ปู่ให้เลขถึงมาจักเทื่อแล้วก็หัวซั่นแล้วบอกเราจะลืมไปเลยนะ
อืม
โอ้ยปู่ก็เลย
บอกแฮง
อันก็เลยว่า โอ้ยปู่ อันปู่ให้เลขถึงมาจักเทื่อแล้วว่าซั่น ปู่บ่ได้ให้เลขดอกปู่เว้าไปซื้อแล้วก็ว่านะ
อืม
บัดนี้เอาคือให้ปู่คำตาไว้แล้ว อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นเด้ว่าซั่นเจาะน้ำจักเจาะน้ำเลิกจักเม็ด ก็ได้ว่า37เมตรเจ้าค่ะปู่
ๆอืม
บัดนี้อัน37เมตรในฮอตตาน้ำเจาะลงไปอีก3เมตรนี่ก็เลยเป็น40เมตรเออละมองมันอยู่ว่ะ
อืม
ก็ได้ถามว่า37คือ40ปู่แล้วแต่สิคิดว่าซั่นโอ้
เออ
ยยายเปียงเงินหลายปู่ให้ตัวเดียวแน่
เออ
แล้วแต่สิคิดเออล่ะ
เราว่า
แม่น
แล้วแต่สิคิดเอ้ามันก็บ่หลายดิสองหางสองคูหนึงเด้
แม่น ก็นั่นล่ะ
37กับ40บ่
แล้วว่านั่นละมองมันอยู่แม่น
หม่องมันแม่น
แม่นตู้ถมก็ได้ยินแต่ถมก็ได้ยินนำกันก็เลยว่าเอา
อืม
แต่ว่า
เพื่อเจ้าต้องการ
นั่นล่ะเราก็ว่าให้ปู่ทำตาไว้แล้วอันที่ว่าอันทองสำริดนั่นก็ของเราเอามาฝาก อัน อันยายแปะกับพ่อใหญ่ถมน่ะเอามาให้ปู่เฮ็ดที่เพิ่นเฮ็ดอันให้เป็นเทียน107นะ
โอ
แม่นข้องเราเนี่ยน่ะ
เต้
แม่นเราเอามาให้ว่าอันเป็นห้องคิดหยังก็สำเร็จผลวางสิแหม่
อืม
บ่มีดอกซ้ำนั่นล่ะว่าซั่นเราก็ว่าซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ตามที่แม่แป้ ได้ อยู่ใกล้ชิดกับปู่คันเพิ่นเว้าแบบนี้นี่ ให้แม่แป้ แป้ให้ตีให้จับจุดปู่ได้ตัวใด
ก็ว่ามันอัน107นั่นแหล้วเนาะ
107
แม่นจ้ะอยู่ในขันแต่ว่าเราก็เลยว่าเจาะน้ำนี่37เมตร37เมตรนี่ฮอดพื้น
เออ
ยายเป็นว่าเราถามว่า อันจักเมตรเจาะน้ำก็เลยว่า37เมตรเจ้าค่ะบัดนี้อัน
ครับ
เจาะลงไปอีก3เมตรนี่ มันก็เลยแม่นตาน้ำมันเลยเป็น40เมตรเจ้าค่ะนั่นละหม่องมันว่าซั่นหม่องมันอยู่ว่าแต่ซ้ำนี่ก็เลย
อืม เออ
อืม
ว่าปู่เจ้าค่ะมัน37หรือ40ปู่อันเอาแต่สิคิดเอาแต่สิมัก
โค้ง จ้ะ
เราว่าซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
กับเราว่าเลขบนนั่นก็ให้ปู่คำตาไว้แล้วอยู่ในขันที่ปู่เอาให้น่ะเราจังบ่เคยบอกเราจักเที่ยว่าเอาอันนี้มาให้อัน
อืม อืม
ปู่เฮ็ด
อืม
เอาที่มุที่เจ้ากับจานทมเอาไปปู่คำตาเฮ็ดนั่นเด้มันอยู่ในหันละระวางสิ
อืม
จะเด้
สามตัวบนอยู่ขันน้ำมนต์
คิดว่า แม่น
สองตัวล่าง
อยู่หม่องเจาะน้ำ
อยู่น้ำบาดาล
แม่นละว่าจังซี่
อืมนี่แม่นอีหลี
นี่ว่าซ้ำนี่ล่ะ
เพราะว่า
เรา
มันจ่ออยู่ ข้างล่างเด้
อืมข้างล่างเนาะ
อันล่ะเราว่านี่หม่องมันเราว่าแต่ซ้ำนี่บัดนี้
อืม นั่นน่ะ นั่น
อันนี้ก็เลยอยากได้ตัวเดียวนะจังบ่เปลียงทุนเฮาเนาะปู่ว่าซั่นเอาแต่สิคิดเอาว่าซั่น
อืม เอาสรุปแล้วบาดนี้สามตัวมีตัวใดแน่
สิเขียนแล้วดิบาทนี่
สามตัวอันก็มี107ล่ะจ้ะ107
ของนี่ของปู่ทองคำมันบ่
นี่ของปู่ทองคำ แล้วว่าเรานางเบิ่งอยู่พุ่นแล้วว่าอันทองสำริดน่ะเอาไปให้ปู่คำตาก็อยู่ในหั่นล่ะระว่าจั่งซี้
อืม
กับอันเจาะน้ำเลิกจักเมตรว่าแต่ซ้ำนี่แหละคันแม่น
โค้งสุดท้ายเนาะแม่แป้เนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายเราสิบ่เว้าอีกเด้อบัดนี้ปู่บ่ให้อีกปู่บ่บอกอีกเด้อเราว่า ปู่เซาบอกแล้วว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าโอ้ยเนาะสมมุติ ให้แม่นได้แม่เนาะ ให้ FC เฮฮาพารวยกับอันแม่รัดมานี่
จ้ะ
เฮงๆปังๆเนาะพอได้มากินมาทานนำกันเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ถ้าเฮารู้จักว่าตัวใดเฮาแฮ่งอยากให้ตัวเดียวเนาะ
อืม
<laughs> จังบ่เปลียงทุนซื้อ
แม่น
ตัวใดก็สามตัวแล้วว่ะ
107จ้ะ107
107
จ้า107บัดเราก็ถามเรื่องเจาะน้ำฮอดแล้วแล้วว่าจักเม็ดก็เลยว่า37เมตรเจ้าค่ะปู่บัดนี้ฮอด37เมตรนี่ฮอดตาน้ำซื่อๆบัดนี้เจาะลงไปอีก3เมตรนี่มันจังแม่นบ่อน้ำมันเป็นเท่าใดล่ะบัดนี้ก็เลยว่าเป็น40เมตรก็เลยว่าเออนั่นละมองมันเราก็ว่าแต่ซ้ำนี้แล้วก็บ่ได้เว้าหยังอีกสอบไปอีกเราก็บ่เว้า
อืม
<laughs>
ล่าง ทั้งรวมนี่มี37บ่
จ้า37กับอัน
กับ40
40แม่นจ้ะ
นี่
มีส่ำนี้ล่ะ
นี่ละมองมันแม่นบ่
ละว่านี่ล่ะหม้องมันว่าซั่น
นี่ละมองมัน
แม่น อันยะ
37กับ40เนาะ
แม่นจ้ะละหลวงปู่ก็ว่า อัน เอาให้มันรวยคือจังอันหลายๆนี่เป็นหยัง
อืม
อย่าพากัน อันขี้ร้ายหลายว่าซั่นเรียนใจใหญ่ๆให้ห่างให้มีเด้อลูกว่าซั่น
อืม
บัดนี้ยายไปเลยว่าโอ้ยปู่เจ้าค่ะอัน ก็อยากได้หลายอยู่แต่ว่าเงินซื้อเฮาอั่นกันมันก็บ่ได้หลายปานใดนะ
อืม
อืม
คันฮู้จักว่ามันสิออกมันก็พอหามาสุยได้ปู่ซั่นเราเลยว่า
อืม
อันเล่นน้อยอย่าเล่นนะว่าซั่น เอาให้
โอ
อืม
มันเบิดทุกข์โลดแล้วว่า
้
โอ้
โบ้ยปู่ว่าเอาให้มัน
บ่มันเจ้าสิได้หลายกว่าเก่าบ่ซั่นน่ะ
เอาอันกาจังว่าสาธุให้มันได้หลายๆในถอสาธุได้เฮ็ดได้สร้างในถอห้องน้ำห้องในเฮาก็บ่ทันแล้วอยู่
อืม
อืม
ปู่ว่าอย่าพากันเล่นหน่อยเลย
อย่าพากันเล่นน้อยหลายแล้วว่าเอาให้มันห่างกันมีโลดว่าซั่น
อืม
เอาให้มันรวยเลยแล้วว่า
จ้ะ
อืม
ก็เลยว่าห้วยคันปู่ให้อันให้บอกแม่นๆมันก็จะรวยอยู่แล้วเอาก็ซ้ำนั่นล่ะเลขมันก็บ่ได้หลายหางดอกว่าซั่นปู่บ่บอกอีกเด้อปู่บอก
จ้ะ
มื้อนี้14อั่นกุมภาแล้วอีก2มื้อได้ปู่เลขสิออกอยู่แต่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออก ออกก็ตัวนี้ล่ะว่าซั่น
อืม
บัดนี้ยายไปก็เลยถาม14กุมภาเป็นจังไดปู่ว่าซั่นเลาเลยบ่ปากเลาเสย
อืม อืม
อันนี้ยอดเราเสย
อืม
<laughs> เลาบ่เว้าหยังไปถามเรื่องเจาะน้ำพุ่นอ้าว
เออ
อืม
ซั่นเนาะ
มันสิมีตัวบังเฮาอยู่ดินี่
เนาะ
ตัวบังอยู่แล้ว109
ฮะ
จำได้ว่า 109มันออก 09น่ะ
บ่ เนาะ เนาะ
อืม
เห็น
1บ่มาเลย
บังหยัง
เอา14มาบังงวดก่อนนั่นน่ะเฮาได้แอคะแนนอยู่
อืม
บาดนี้เพิ่นสิเอาหยังมาบังเฮา
เอาหยังมาบังเนาะบัดนี้เนาะ
ก็บ่บังแล้วก็07แล้วแหล้วโอ้ยอย่าเพิ่มโทรมาพี่น้องอย่าเพิ่มโทรมาอย่าเพิ่งโทรมา
บ่อนเพิ่นจะทำบุญ
สายบุญสายบุญยังรับบ่ทันได้
สายบุญ
สายบุญยังรับบ่ทันได้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ อย่าเพิ่งโทรมานะครับโทรศัพท์ไม่ว่าง
เอ้าบ่แม่นโทรศัพท์ข่อยเสียมของเจ้าบ่ข่อยลืม คันเจ้าโทรยามใดของข่อยอยู่พี้
โอ้ยจักแล้ว
เออ
บ่
เออ
โอ้แต่มันช่วยกันทำมาหากินดี
ตัวเลขโชว์
ตัวเลขตัวเอ้าแม่แป๊ะเจ้ามักตัวใดบาดนี้อันปู่บอกเฮานี่
ฮะ อันปู่บอกนี่มักตัวมันออกขาแล้วเนาะ07 แม่
07 เออ
นั่น
มักเอ้ยมันออก
เออ
มันออกขาเจ้าแม่นี่เดีย
ขาดิ เนาะจำได้บ่
เออเออแม่นแม่น
มันออกขาห่างๆมื้อนั่นเด้
ปาดโธ่
เออ ล่ะ
จัดหนักไปนี่
กะจัดแน่อยู่ <laughs>
<laughs>
แต่ว่า14 41นี่เขาขืนเป็นละนาวอยู่ดิ
บ่
แม่นเอาก็เป็นจังซั่นซั่นน่ะก็เอาบ่เป็นหยังได้ส่ำใดก็
โอ้
เลขวันวาเลนไทน์
เอาคือว่า เนาะเขาเจ้า
ก็เลยพากันขืน
นั่นล่ะขืนย่าน
อันล่างนี่เด้บ่มักติของปู่
ล่าง37มักอยู่
37เนาะ
แม่น
ฟันล่าง
ฟันล่าง37
37เม็ดเดียว
เม็ดเดียว 37
เอ้ยพอดีโทมบอกอยู่ขาแม่แป้ตัวนี่ 07บัดใดแหม่
อะเนาะ ก็เลยเป็นรูปมักๆมา
อืม
อืม
บัดนี้คนอยู่ในบ้านเพิ่นก็ฝันเห็นอันจานแดงผู้ที่ตายไปแล้วนะเพิ่นก็มาบอกว่าอัน
จ้า
คันอันข่อยมายามใดเนี่ยคันฝันเห็นจันแดงยามใดนี่เลขมักสิออก70ว่าเพราะเพิ่นตายแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
อันนี้ก็บ่ปากดอกได้ยินแต่เพิ่นเว้าก็เลยเป็น
มันเลยตำใจเจ้าของ
มักมันเลยเป็นมักอยู่นะ
ตำหน้าเอิกเจ้าของตึกรถ
มักตั้งแต่ก่อนปู่สิว่าอยู่ในขันน้ำมนต์น่ะมักเนาะเลขตัวนี้
อืม
เอานี่คือเลขปู่ทองคำนะครับแม่แป้เป็นผู้ติดตามเล่าอยู่ตลอดนะครับ บ่ได้เห็นตัวเล่าดอกแต่ว่าแม่แป้เนี่ยนำตัวเลขมาฝากแล้วพี่น้องนี่ ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะแม่แป้เนาะ
จ้าโค้งสุดท้าย
แม่แป้คิดว่าจะได้หลายก็เก่าบางงวดบางหันได้ล้าน ฮะ
<laughs> บ่คือสิบ่กล้าเอาหลายปานใดดอกย้านแล้วย้านอยู่
บ่ ว่าย่านแล้วมันวะ
แม่น
ย่านบังเจ้าของอยู่แล้วเนาะเจ้าเนาะแทนที่สิได้2
นั่น ล่ะนั่นล่ะ
ล้านงวดนี้เลยสิได้ล้านเดียว
<laughs> เอาพอได้กินได้ทานก็เอาล่ะเนาะ
ครับ
จ้าแคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายปู่ทองคำอันนี้เป็นของปู่ทองคำแม่แป้เพิ่นก็ได้โทรไปหาปู่แล้วเนาะค่ะปู่อยู่ไกลปู่อยู่ไสแม่แป้เดี๋ยว
เป็นผู้ติดตาม
ปู่อยู่พิษณุโลกจ้ะ
โอ้
พูดน่ะ
อยู่ไกลพี่น้อง
พิษณุโลก แล้วว่าอย่าอยากรวยแต่ทางนี่หลายมาโผดภัยทางพิษณุโลกนำแน่ว่าซัดแม่น
โอ้ทางพุ่นเพิ่นน่ะ อืม
โอ้ยจะไปไหนแต่ทางอุดรเนาะปู่ว่าซั่น
โอ
อืม
พิษณุโลกกับลูกศิษย์ปู่คือกันตัว
้
เออ
<laughs> งวดนี้เพิ่นเลยซิ่งโตปู่ไปไว้พุ่นเลย
ศึกชิงปู่แล้วเด้อพี่น้อง
แม่นสึกซิ่งปู่แล้ว
อ้าวปู่ทองคำ
อัน กันอันยายไปก็เลยถามปู่ว่าปู่เจ้าคะงวดอัน09อัน <coughs> บ้านทางอะพิษณุโลกเพิ่นได้หลายบ่ปู่เลยว่าเขาซื้อตั้งแต่อัน901และการ90ซื้อบ่กลับ
โอ้โห
อันละแล้วอันละก็เจ็บหนักอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
จ้า
ปู่ก็จักสิว่าจังไดเนาะก็ให้ตัวเดียวกันอยู่ดอกบ่ได้บอกหลายตัวดอกเพิ่นว่า <laughs> ปู่นะ
อืม
เฮาก็เว้ากันแล้วก็ออกมานี่ล่ะ
จ้า นี่
เอาได้ละเด้อเจอแล้วแม่แป้นะครับ
เจอแล้ว
โค้งสุดท้าย
ตัวแทนของปู่นะครับผู้ใกล้ชิด
ปู่ทองคำเอาไว้หันละแม่แปะบ่ต้องย้าย
จ้ะ จ้ะค่ะ
เดี๋ยวกล้อง สิหมุนหา
จ้ะ
107 กับ 70 โค้งสุดท้ายปู่ทองคำนะคะ แต่ว่าก็ โดนใจแม่แป้อีกแล้ว07นะคะ ออกยกขาแม่แป้แดงจึงครึงเนาะคอยเบิ่งย่ามใดก็กะ ปัด แต่ว่าแห่งบ่ซื้อนำดิ
เอาบ่มักบ่เป็นหยัง
บ่แม่นบ่มักมันซื้อยากไหมจักสิซื้อไสเดี๋ยวนี้หาซื้อเลขยาก
บ่ บ่ โอ้เอาซื้อในอันเว็บได้
มันอันนั้นแล้ว
อ๋อ
<laughs> เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
มานิ่งๆรวยๆเด้อจ้า
พอกันย้ำคำ
อืม
เอาพอได้เฮ็ดได้ทานห้องน้ำนำกันให้เฮา
อืม ครับ
<laughs>
ผู้ละเล็กละน้อยบาท2 บาท10 บาทไป
แม่แป้ โอ้ใจขนาดยอมรับแม่แป้ใจ
บัดนี้ย้านหลายงวดนี้
ย่านแล้วแม่นบ่มันได้มาแล้วเฮาก็เลย
เป็นตื่นแล้ว
คอยเรียนไป
เออคอยเฮ็ดไปนั่น
ค่อย
คอยเรียนไป
ล่ะย่าน
ยอมเอา
มันสิเกลี่ยน้องขึ้นไปบ่แม่นแนวเดะ
เอาเคยแล้ว